นะคะ แตงใส่นะไม่ใส่ไม่ได้ลูกโควิดมีโควิดติดลูกโควิดติดนะ ใส่นะโควิดนะลูกนะไม่ใส่ไม่ได้โควิดลูกโควิดนะใส่นะโควิดนะ โควิดนะลูก โควิดติดแม่
ชื่ออะไรครับคุณยาย
ป๋องแปงค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ป๋องแปง
ป๋องแป๋งเหรอเนี่ย
ค่ะ
หมาตัวผู้ตัวเมียเนี่ยคุณยาย
ตัวเมียค่ะ
โอ้ยป๋องแป๋งเหรอเนี่ย
อย่าถอดนะลูกนะโควิดติดแม่ลูกติดแม่
อืม
โควิดติดแม่อย่าถอดนะอย่าถอดนะโควิดติดแม่ อย่าถอดนะลูกถอดไม่ได้โควิดติดแม่
อ๋อเขาจะรู้เลยใช่ไหมคุณ
เขารู้ค่ะโควิดติดแม่อย่าถอดนะ
ใส่อย่างนี้เวลาออกจากบ้านเลยใช่ไหมคุณยาย
ค่ะใช่ ติดโควิดนะลูกนะไม่ถอดนะถ้าถอดไม่ให้ไปข้างนอกลูก
อืม อืม
อ๋ออันนี้คือเขารู้ใช่ไหมคะ
เขารู้ค่ะ เวลาออกจากบ้านต้องใส่นี่ค่ะไม่ใส่เขาจะไม่ให้เขาไป
อืมคุณยายกังวลมาถ้าเกิด ถ้าสุนัขติด
กังวลค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ก็เราก็ป้องกัน
ป้องกันไว้ก่อนค่ะ
ทั้งเวลาคุณยายจะออกไปข้างนอกก็
ใช่ใช่ต้องใส่อย่าถอดลูกถอดไม่ได้ถอดแม่เต
อืม อืม
เดี๋ยวติดแม่ไม่เอา
อืม
ยายจะใส่ทุกเที่ยว
ครับ
จะกลัว
อืม
กลัวมากเลยโควิด
อันนี้คุณยายจะไปไหนครับเนี่ย
จะไปเอาตังค่ะ
ไปเอาตังค์อ๋อ
เผื่อซื้อของหน้าบ้านไม่มี
อ๋อต้องปั่นจักรยานออกไปข้างนอกออกจากบ้านก็ต้องใส่แมสไปก่อนเลยใช่ไหมอ๋อ
ใส่แมสค่ะใส่ทั้งคนทั้งหมาแหละค่ะ
อืม
ค่ะ
โอเคครับคุณ
จะถอดถ้าขี่รถเขาไม่ถอดหรอก
อื
หรอ
ม
ถ้าหยุดรถอย่างเงี้ยเขาจะถอด ถ้าขี่รถจะไม่ถอดค่ะ
อืม
เขาจะรู้
เก่งอ่ะ
อย่าถอดนะลูกนะเดี๋ยวโควิดติดแม่
แล้วพอพาไปไหนคุณยายพาใส่อย่างเงี้ยตลอดเลยเหรอคะ
ตลอดค่ะกลัวเหมือน้กันค่ะกลัวติดหมาแล้วจะติดคนค่ะ
โอ อื
อืม
มน่ารักอ่ะ
ชื่ออะไรนะคุณยาย ป๋องแป๋งโอ้โห เริ่มหายใจออกไหมคุณยาย